โอ้ยแบกอะไรมาอันเบลเลอร์เลย
นั่งชิมแล้ว
มันคืออะไรคอปเตอร์
ขอดูก่อนมันคืออะไร ที่วางของสามชั้นครับว้าว
<laughs> สั่งมาตั้งหลายตัวมีอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวเอามาประกอบพร้อมๆกัน ดีไหม
โอเคดี
พร้อมกับคอปเตอร์ด้วย
โอเค
โอเคมาดูกัน
มาดูกันเลยเขาก็ชอบมากเลยครับเพราะว่าเขาก็ทำอาหารแล้วก็ชอบหยิบสามชั้นตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่วางของแม่ครับ
นี่ตอนสั่งมาก็เป็นแบบนี้แหละเป็นกล่องแบบนี้มาเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันแล้วประกอบพร้อมกัน
ว้าว
มันมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นี่ตอนสั่งมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบมาให้มันเป็นชั้นแบบเมื่อกี้นี้ที่คอปเตอร์ถือมา
เขาเอาตัวอย่างมาด้วยนะคะ
มีตัวอย่างเหรอ ดูสิ ปึ๊บนี่อ๋อนี่มีรูปให้
นี่ไง
โอเคอ๋อนี่ไงที่วางขวดเห็นไหม โอเคมาประกอบกันเลย นี่มันมีทั้งหมด3ชั้นนี่ชั้นล่างใหญ่สุดแล้วก็อีก2อันเท่ากัน
ไม่ได้แล้ว ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ไหนขอลองวางกันใกล้หน่อย ชุบ ได้แบบนี้เลย พริกไทย หวานเยอะ ว้าวที่วางของคอปเตอร์ชอบมากเลยนะคะ เหมือนอันนี้เลย นี่เหมือนอันนี้เลยเป๊ะเลยครับ บ๊ายบายแค่นี้เองครับ